ต้องบอกเลยว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยเมื่อมีเหตุการณ์ดราม่ามิสแกรนด์เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเก็บตัวนางงามที่ประเทศกัมพูชาจนทำให้บอสณวัฒน์บอสใหญ่ขององค์กรมิสแกรนด์ต้องพานางงามเจ็ดสิบสี่ชีวิตรวมถึงทีมงานจองตั๋วบินกลับไทยในทันทีล่าสุดทางบอสณวัฒน์ได้ออกมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับสื่อมวลชนแบบหมดเปลือกที่เกิดขึ้นระหว่างพานางงามไปเก็บตัวบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นรู้สึกผิดหวังและเสียเวลารู้จักเขาน้อยไปเราดูภาพจากคนนอกนึกว่าเป็นคนรวยแล้วก็มีคุณภาพแต่รวยหรือเปล่าเราไม่รู้แต่คุณภาพต่ำมากสาเหตุมาจากเมียนมาที่ยกเลิกเนื่องจากความไม่มั่นคงก็เลยถามประเทศสมาชิกคือญี่ปุ่นแต่เขาติดเรื่องโรงแรมทางนี้คิดว่าเขาทำได้เราก็เลยให้เขาทำไปครึ่งหนึ่งค่าใช้จ่ายจะถูกหน่อยค่าแฟรนไชส์เก็บเข้าค่อนข้างสูงสำหรับประเทศแถบนี้ยอมรับว่าค่าใช้จ่ายเยอะอยู่แต่แคทก็ไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราได้คุยกันมีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรมีเอกสารชัดเจนว่าต้องทำอะไรและมีเอกสารชัดเจนว่าถ้าเขาไม่ทำตามข้อตกลงและต้องเสียค่าปรับจริงๆเขาต้องเสียค่าปรับแต่เราไม่อยากได้เงินเขาเอามาได้ก็ทำบุญแล้วเราก็ไปพูดคุยกับเขาสองรอบก่อนจะทำงานจริงแต่ปรากฏเวลางานจริงเราไม่ได้อย่างที่คิดเริ่มจาก step แรกเมื่อนางงามไปถึงจะต้องมี backdrop มีไวนิลที่สนามบินแต่ไม่มีความปลอดภัยแต่มีคนแค่สามคนคือเนียนกับทีมงานมารับนางงามขออะไรเพิ่มก็ไม่ได้จะอ้างว่าเป็นวันหยุดที่นี่ต้องเตรียมล่วงหน้าซึ่งเราคุยก่อนเรื่องหน้าแล้วสองเดือนไม่มีป้าย backdrop ไม่มีไวนิลมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเลยที่เราไปถึงก็จะมีสัมภาษณ์เป็นต้นนอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์อีกหลายๆเหตุการณ์ที่ทางบอสณวัฒน์ได้มีการเปิดเผยจนในที่สุดก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ต้องพานางงามทั้งเจ็ดสิบสี่ประเทศกลับประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะ